อาคารศรีสวรินทิรา หรือชื่อเดิม อาคารปรีคลินิกและเวชสารสนเทศ เป็นอาคารเรียนรวมนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เพื่อขยายพื้นที่การศึกษาของ สี่ ภาควิชา ได้แก่ กายวิภาคศาสตร์ สรีรศาสตร์ ชีวเคมี และภาควิชาเภสัชวิทยา รวมถึงเพื่อตอบโจทย์เทคโนโลยีการศึกษาทางการแพทย์ที่ทันสมัย อาคารจึงถูกออกแบบและดำเนินการก่อสร้างทดแทนอาคารเดิม เป็นอาคารสูง สิบห้า ชั้น ชั้นใต้ดิน สอง ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ตารางเมตร สามารถรองรับการใช้งานพื้นที่ได้อย่างลงตัว ทั้งความสวยงามและทันสมัย
สโคปงานที่ที่ทางบริษัทรับมานะครับเริ่มตั้งแต่งานรื้อถอนอาคารเลยรวมถึงงานโครงสร้างใต้ดินงานโครงสร้างสถาปัตย์รวมถึงงานระบบประกอบอาคารทั้งหมดโครงการเนี่ยมันมีหลายๆจุดที่มีความน่าสนใจในตัวอาคารมากเลยนะครับเริ่มตั้งแต่โครงการเนี่ยมันเริ่มการรื้อถอนเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนกระทั่งโครงการเสร็จเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่จริงแล้วเนี่ย ระยะเวลาโครงการจริงๆคือ หนึ่งพันแปดสิบ วันหรือว่า สามสิบหก เดือนแต่การก่อสร้างมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแบบอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งตึกเนี่ยได้รับการส่งมอบจนแล้วเสร็จจริงๆเนี่ยที่ เจ็ดสิบเอ็ด เดือนนะครับจาก สามสิบหก เป็น เจ็ดสิบเอ็ด เดือนนะครับหรือเกือบเท่าตัวของระยะเวลาโครงการโครงการนี้เนี่ยงบประมาณที่ทางบริษัทได้รับนะครับ มูลค่า แปดร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทนะครับแล้วก็มีงานเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นจนกระทั่งมูลค่าโครงการเนี่ยไปสุดที่ เก้าร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาท
งานรื้อถอนเริ่มในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เวสคอนทำการรื้อถอนอาคารหลังเก่า ห้า หลัง คือ อาคารสรีระศาสตร์ หนึ่ง หลัง และอาคารโดยรอบ สี่ หลัง ใช้เวลารื้อถอน สอง เดือน
หลักๆตอนนั้นก็มาเริ่มงานตั้งแต่งานรื้อถอน อาคารนะฮะทำรั้วสูงหกเมตรก็เป็นรั้วเมทัลชีตขึ้นมาสี่เมตรแล้วก็จะเป็นผ้าใบกันฝุ่นขึ้นมาอีกสองเมตรซึ่งณตอนนั้นรั้วสูงส่วนใหญ่ก็จะสูงประมาณสัก สามสี่ เมตรกันเวสคอนก็ทำรั้วป้องกันฝุ่นที่หกเมตรเลย
ก่อนเริ่มโปรเจกต์เนี่ย เราต้องมี site layout ในเรื่องของการจัดผังว่าพื้นที่ก่อสร้างเป็นยังไงจะทำออฟฟิศยังไงจะวางของยังไง store อยู่ตรงไหนและบริหารจัดการเรื่องจราจรภายในโครงการยังไงประกอบกับมีการก่อสร้างอาคารข้างเคียงอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องของรถบรรทุกอะไรก็แล้วแต่มันก็จะมาประดังกันอยู่ทั้งสองหน่วยงานเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องจัดคิวกันเพราะไม่งั้นก็จะกลายเป็นว่าทั้งสองโครงการก็จะรถเข้ารถออกกันทั้งคู่
เนื่องจากพื้นที่ก่อสร้างคับแคบ เส้นทางเข้าออกและสภาพการจราจรโดยรอบโรงพยาบาลศิริราชนั้นมีความหนาแน่นตลอดทั้งวัน ประกอบกับขณะนั้นมีการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ทับซ้อนกันอีกหนึ่งโครงการ จึงต้องวางแผนบริหารจัดการพื้นที่เป็นพิเศษ
เดิมเนี่ยศิริราชเนี่ยมีการจัดการจราจรภายในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นการจัดให้รถมีการวิ่งสวนกันได้แต่พอเราไปก่อสร้างอาคารปรีคลินิกนะครับก็ขออนุญาตในการจัดการเปลี่ยนเส้นทางการจราจรของรถเป็นการเดินรถทางเดียวเพื่อลดปัญหาในการจัดการการจราจรประกอบกับในขณะนั้นเนี่ยมีการก่อสร้างอาคารปิยมหาราชการุณซึ่งอยู่ด้านหลังของโครงการนี้แต่อยู่ภายนอกของตัวโรงพยาบาลศิริราชการที่มีโครงการขนาดใหญ่เกิดขึ้นสองโครงการในเวลาใกล้ๆกันทำให้ต้องบริหารจัดการพื้นที่การลำเลียงวัสดุโดยเฉพาะเหล็กเส้นและคอนกรีตเป็นหลักจะต้องไม่ไปปะปนกันกับโครงการอื่นและภายในตัวโรงพยาบาลหรือในโครงการปรีคลินิกเองมันไม่มีพื้นที่สำหรับการสต็อกรถคอนกรีตหรือปริมาณเหล็กเส้นรถคอนกรีตจะถูกสต็อกไว้อยู่ภายนอกโรงพยาบาลส่วนเหล็กเส้นเนี่ยสามารถเข้าออกได้เส้นทางเดียวก็คือทางประตูเจ็ดก็คือประตูด้านหลังของโรงพยาบาลและเข้าได้ในช่วงกลางคืนเท่านั้นเข้ามาในช่วงกลางคืนแต่ยกลงในเวลาตอนเช้าเพื่อลดปัญหาการจราจรระหว่างวันและลดปัญหาเรื่องเสียง
อีกความท้าทายที่ทีม Westcon ต้องรับมือ คืองานโครงสร้างใต้ดินของอาคารที่มีความลึกมากและยังอยู่ชิดกับอาคารกายวิภาคศาสตร์ซึ่งเป็นอาคารอนุรักษ์ของโรงพยาบาลศิริราชด้วยยิ่งต้องเพิ่มความระมัดระวัง
งานโครงสร้างใต้ดินของอาคารเนี่ยถูกออกแบบให้เป็นโครงสร้างที่ มีความลึกสองชั้นมีความลึกดินขุดเนี่ยถึงระดับประมาณลบแปดเมตรแปดสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความลึกขนาดนี้เนี่ยแน่นอนว่าการก่อสร้างงานโครงสร้างใต้ดินจะมีผลกระทบต่ออาคารข้างเคียง อย่างแน่นอน
อย่างแรกก็คือชั้นใต้ดินที่มีความต่างระดับกัน ความต่างระดับเนี่ยมันทำให้การทำระบบป้องกันดินพังเนี่ยมันจะเป็นขั้นตอนที่ไม่เหมือนกับตึกทั่วไปที่ก่อสร้างชั้นใต้ดินลงไปเรียบๆ อันนี้พอเป็นหลายระดับเนี่ยมันก็จะต้องทำระบบป้องกันดินพังหลายชั้น แล้วก็ขั้นตอนการติดตั้งการรื้อถอนเนี่ยมันก็จะต้องวางให้ตรงกับลำดับการก่อสร้าง
งานก่อสร้างโครงสร้างชั้นใต้ดินที่มีความลึกจึงเป็นความท้าทายให้กับทีมวิศวกรที่ต้องวางแผนการทำงานอย่างรัดกุมเพราะแปลนการก่อสร้างออกแบบให้มีระบบป้องกันดินพังชั่วคราวค้ำยันถึงสามชั้นจากเงื่อนไขและข้อจำกัดที่ไม่ต้องการให้เกิดผลกระทบต่อตัวอาคารกายวิภาคศาสตร์
ด้านหนึ่งของฝั่งอาคารซึ่งเป็นฝั่งตะวันตกเนี่ยมันมีงานสาธารณูปโภคใต้ดินรวมถึงระบบไฟเบอร์ออปติกอยู่ใต้ดิน เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ออกแบบก็จะออกแบบระบบป้องกันดินเนี่ยด้วยกำแพงกันดินที่เรียกว่า diaphragm wall ส่วนอีกด้านหนึ่งซึ่งอยู่ด้านใต้ของตัวอาคารเนี่ยนะครับติดกับอาคารกายวิภาคศาสตร์คำว่าติดเนี่ยมันมีระยะห่างประมาณเจ็ดเมตรเจ็ดสิบก็ถือว่าชิดมากไอ้คำว่าอาคารกายวิภาคศาสตร์เนี่ยมันก็มีความสำคัญของตัวเองอยู่นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นอาคารเรียน ซึ่งนักศึกษาแพทย์เนี่ยจะต้องมาศึกษาโครงสร้างร่างกายของมนุษย์ อีกส่วนหนึ่งอาคารหลังนี้เนี่ยมันเป็นพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเก็บรวบรวมประวัติศาสตร์ของศิริราชอยู่ในอาคารหลังนี้ อาคารหลังนี้ในเวลานั้นเนี่ยมีอายุ แปดสิบ ปีแล้ว ถ้านับถึงวันนี้ก็คือ ร้อย ปีเข้าไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรที่ผู้ก่อสร้างเนี่ยเข้ารับมอบพื้นที่ และก่อสร้างอาคารปรีคลินิก โดยที่มีผลกระทบน้อยที่สุดต้องจัด sequence ให้ดีว่าจะเปิดงานช่วงไหนแล้วก็จะรื้อถอนงาน sheet pile ได้อย่างไรโดยที่ไม่มีผลกระทบ ก็มีการได้ปรึกษากับที่ปรึกษาที่เป็นผู้เชี่ยวชาญงานระบบป้องกันดินพังในการทำแบบจำลองเพื่อคำนวณว่าการทำป้องกันดินพังหรือการทำค้ำยันเป็นไปตามขั้นตอนที่ถูกต้อง
อาคารหลังนี้ก็จะมีระบบป้องกันดินพังสองแบบอยู่ก็จะมีแบบ diaphragm wall แล้วก็แบบ sheet pile นะฮะซึ่งรวมกันอยู่ในในหลังเดียวกันคือ diaphragm wall นี้ก็จะใช้ด้านที่เรา ป้องกันสูงสุดก็คือด้านอาคารกายวิภาคซึ่งระบบนี้จะป้องกันได้ดีกว่า คือช่วงช่วงก่อสร้างช่วงปีนั้นก็คือตัว diaphragm wall หรือ D-wall เนี่ยเป็นเป็นงานแรกของทางบริษัทซึ่งซึ่งจะต้องมีเครื่องมือที่มาตรวจวัดความล้มดิ่งหรือความลาดเอียงของ diaphragm wall นะมาตรวจวัดที่เฉพาะที่กายวิภาคเลย
อีกส่วนหนึ่งซึ่งเราจะต้องใช้เป็นตัวชี้วัดหรือเป็นตัวมอนิเตอร์ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันปลอดภัยจริงๆนะครับการใช้ sheet pile แล้วการเปลี่ยนรูปแบบการกด sheet pile และถอน sheet pile จาก vibro hammer มาเป็น Silent Piler ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยการใช้ Silent Piler เนี่ยมีไม่เยอะ เท่าไหร่ในปัจจุบันจะมีการใช้โดยทั่วไปแต่เมื่อก่อนเนี่ยจะมีจำนวนไม่มากเท่าไหร่ในโครงการที่จะใช้ใช้เฉพาะโครงการที่ ต้องการลดผลกระทบจากแรงสั่นสะเทือนการรื้อถอน sheet pile ทำให้เกิดช่องว่างภายในดินทางบริษัทเองก็แก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยการใช้เบนโทไนท์ผสมปอร์ตแมนซีเมนต์ผสมน้ำผสมทรายแล้วฉีดกลับเข้าไปในช่องว่างภายในดินที่เราเรียกว่าเป็นระบบซีเมนต์ bentonite grouting ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากที่มีการใช้งานแต่การทำด้วยวิธีการแบบนี้ลดผลกระทบต่อการเคลื่อนตัวของดินได้มากทำให้ตัวอาคารของกายวิภาคเนี่ยได้รับผลกระทบ น้อยนี่คือวิธีการในเชิงป้องกันตอนสุดท้ายที่มีการวัดผลได้เนี่ยก็ ปรากฏว่าผลลัพธ์ของการตรวจวัดจากเครื่องมือต่างๆเนี่ยแสดงให้เห็นว่าตัวอาคารกายวิภาคเนี่ยแทบไม่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างอาคารปรีคลินิกเลยนะครับอาจจะมีบ้างแต่ว่าถือว่าเป็นส่วนน้อย
ในระหว่างดำเนินการงานฐานราก ทีมเวสคอนต้องจัดการกับเสาเข็มไม้เดิมที่อยู่ใต้ดินจำนวนมาก และจัดการกับระบบบำบัดน้ำเสียเดิมที่เป็นอุปสรรคกับงานเสาเข็มเจาะ ซึ่งโครงการนี้ใช้เสาเข็มเจาะระบบเปียก หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ต้น
จากนั้นก็จะมีเสาเข็มไม้เรียกเป็นเสาเข็มไม้ของอาคารเก่าซึ่ง diameter เนี่ยจะใหญ่มากประมาณสักสี่สิบเซนได้ซึ่งเวลาทำเข็มเจาะก็อาจจะไปโดนบางต้นอาจจะไปโดนมันซึ่งเวลาไปโดนแล้วก็จะเป็นอุปสรรคในการทำเข็มเจาะเรียกว่าต้องหาเครื่องมือดึงเข็มไม้นี้ขึ้นมา ถึงจะ หล่อเสาเข็มเจาะได้ก็จะเป็นอุปสรรคหนึ่งอย่าง ในส่วนของความยากก็จะเป็นลักษณะการขุดดินที่ไปเจอท่อบำบัดน้ำเสียสำหรับอาคารบำบัดน้ำเสียไปทิ้งที่แม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้มีการย้ายท่อบำบัดน้ำเสียนี้ซึ่ง diameter ใหญ่มากประมาณสัก หกสิบสามเซนนะ ต้องย้ายออกไปนอกอาคารอีก
งานก่อสร้างห้องประชุมและห้องบรรยายขนาดใหญ่ที่มีความจุถึง หกร้อย ที่นั่งบริเวณชั้น หนึ่ง ถึงชั้น สาม เอ ถูกออกแบบให้มี Transfer Beam ขนาดความยาว สามสิบ เมตร สูง เจ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตร เพื่อรองรับน้ำหนักของอาคารตั้งแต่ชั้น สี่ ถึงชั้น สิบห้า เป็นการแบกรับน้ำหนักถึง สิบเอ็ด ชั้น
พอขึ้นมาในโครงสร้างที่อยู่เหนือดิน ถูกออกแบบให้มีห้องประชุมขนาด หกร้อย ที่นั่ง อยู่ที่ชั้น หนึ่ง ถึงชั้น สาม เอ เป็นชั้นที่สูงจากระดับพื้นดินเนี่ย ยี่สิบ เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยทางผู้ออกแบบเนี่ยจึงได้ออกแบบโครงสร้างบางส่วนเสริมขึ้นมา เราเรียกมันว่า transfer beam
อีกส่วนหนึ่งที่ ยากที่สุดก็คือในส่วนของ transfer beam เนื่องจาก ห้องประชุมชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องโล่งๆยังไม่มีเสา ก็เลยไปต้องทำ transfer beam แล้วก็ไปตั้งเสารับใหม่ตั้งแต่ชั้นเจ็ดครับอีกสิบชั้นที่เหลือก็คือใช้ transfer beam รับ
Transfer beam ก็คือคานที่ออกแบบไว้รับน้ำหนักแทนโครงสร้างเสาและโครงสร้างผนังในแนวดิ่ง ห้องประชุมเนี่ยถูกออกแบบไว้มีขนาดใหญ่ ไม่มีเสาในตัวอาคาร เพราะฉะนั้นเนี่ย จะต้องออกแบบโครงสร้างบางส่วนมาชดเชยและรับน้ำหนักแทน ตั้งแต่ชั้น สี่ รับน้ำหนักแทนจนถึงชั้นบนสุดคือชั้น สิบห้า คือรับน้ำหนักเพิ่มไปอีก สิบเอ็ด ชั้น Transfer beam ถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่นะครับ มีความยาว สามสิบ เมตร สูง เจ็ด เมตร สี่สิบ เป็นโครงสร้างที่เป็น composite structure composite structure เนี่ยคือโครงสร้างที่เป็นเหล็กรูปพรรณอยู่ข้างใน มีเหล็กเส้นจำนวนร้อยกว่าเส้นนะครับ เป็นเหล็ก ดี บี สามสิบสอง จำนวน สี่สิบแปด เส้นนะครับ แล้วก็เป็นเหล็ก ดี บี ยี่สิบแปด อีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เส้น หุ้มอยู่รอบตัว แล้วก็เทคอนกรีตทับลงไปนะครับ ด้วยคอนกรีต strength กำลังอัด ห้าร้อย เค เอส ซี นะครับ เพราะงั้นมันประกอบไปด้วยเหล็กรูปพรรณ เหล็ก mild steel แล้วก็คอนกรีต เราเลยเรียกมันว่า composite structure ขั้นตอนการก่อสร้าง โครงสร้าง transfer beam เนี่ยสูงจากพื้นดินขึ้นไปเนี่ย ยี่สิบ เมตร มันเลยเป็นคำถามว่าจะสร้างอย่างไร
เพราะดูแล้วตัวนี้เป็นอุปสรรคจริงๆอยู่ ซึ่งมันทำงานยากมากซึ่งปริมาณเหล็ก ไปใส่มันปริมาณมาก ตอนนั้นก็เป็นห่วงว่าจะเทคอนกรีตเข้าไปไม่ได้ ก็เลยต้องทำตัวอย่างหน้างานจริงขึ้นมา เพื่อลองดูว่ามันจะเทคอนกรีตเข้าไปในช่องทางไหน ช่วงนั้นก็จะเรียกบริษัทคอนกรีตมาเพื่อดูว่าใช้ slump คอนกรีตเป็นคอนกรีต flow คอนกรีตยังไงอะไรอย่างนี้
เนื่องจากว่าเหล็กรูปพรรณชุดนี้เนี่ยหนึ่งชุดนะครับเหล็กรูปพรรณหนัก ยี่สิบสอง ตัน มีเหล็กเส้นต่อต้นนะฮะหนักอีก แปดสิบ ตัน และมีคอนกรีตอีก หนึ่งร้อยสามสิบห้า คิว รวมๆแล้วเนี่ย transfer beam หนึ่งตัวมีน้ำหนักเกือบ สี่ร้อย ตัน และในตึกหลังนี้มี transfer beam สิบเอ็ด ตัว และโครงสร้างเหล็กรูปพรรณขนาด ยี่สิบสอง ตัน ไม่สามารถที่จะใช้เครื่องจักรหนักหรือ tower crane ยกทีเดียวทั้งตัวขึ้นไปติดตั้งได้ ทางบริษัทก็เลยจำลองรูปแบบรอยต่อต่างๆขึ้นมา แล้วก็ทำการผูกเหล็กและเทคอนกรีตจริงๆออกไป ปรากฏว่าสิ่งที่ ได้รับแล้วก็ทำให้เราต้องคำนึงถึงก็คือช่องว่างระหว่างเหล็ก นะครับที่จะให้คอนกรีตเนี่ยเข้าไปอยู่ได้เนี่ยมีน้อยมาก ช่องว่างระหว่างเหล็กเส้นต่างๆเหลือแค่สามเซนมันจะมีปัญหามากในการเทคอนกรีตและถอดแบบออกมาจะทำให้คอนกรีตเป็นโพรงได้ จึงเลือกคอนกรีตที่เป็นตัวพิเศษเราเรียกว่า self compacting concrete เทคอนกรีตหรือว่าเราเรียกเป็น flow concrete ให้คอนกรีตเนี่ยไหลเข้าไปในตัวของ transfer beam เองโดยไม่ต้องไปจี้ ป้องกันปัญหาคอนกรีตเข้าไปไม่เต็มแบบ ผลของการทดลองเราได้ผลลัพธ์ที่ดี จึงใช้วิธีการนี้นะครับในการไปเทคอนกรีตของจริงที่อยู่บน transfer beam บนตัวอาคาร สุดท้ายก็คือได้รับงานที่ถอดแบบออกมาคอนกรีตไม่เป็นโพรงทำให้ตัว transfer beam ที่ถูกออกแบบไว้เนี่ยสามารถที่จะใช้งานและรับน้ำหนักตามที่ผู้ออกแบบต้องการได้
ตลอดระยะเวลาการดำเนินโครงการ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ วัน เวสคอนได้คำนึงถึงมาตรฐานงานก่อสร้างทุกขั้นตอน โดยเฉพาะมาตรฐานความปลอดภัยของคนงาน ผู้ใช้บริการโรงพยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ มีการรับฟังเสียงสะท้อนจากผู้เกี่ยวข้อง และปรับแก้ไขปัญหาทันที เพื่อลดผลกระทบจากการดำเนินโครงการ
ในช่วงขณะนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งในแง่ของมาตรฐานการ protection ในช่วงนั้นนะครับคือหลักๆเนี่ยตั้งแต่มาอยู่ที่ศิริราชเนี่ยโทรศัพท์ผมไม่เคยปิด ก็ต้องคอยรับฟังปัญหาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง standby คนไว้สำหรับแก้ปัญหาของโรงพยาบาล จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่การก่อสร้างเองอาจจะเป็นปัญหาแวดล้อมจากการที่เรามาอยู่ตรงนี้ เราก็ต้อง service ให้ครับ
อาคารหลังนี้ใกล้กับอาคารหอพักนักศึกษา ก็จะมี ทั้งคุณหมอทั้งนักศึกษาสัญจรไปมาอยู่เยอะมากช่วงรื้อถอนก็จะมีการทำเส้นทางทางเดินปลอดภัยเพื่อให้นักศึกษาไปเดินที่เส้นทางนี้ทั้งหมดซึ่งปัจจุบันเส้นทางทางเดินปลอดภัยนี้ก็มีส่งมอบให้โรงพยาบาลปัจจุบัน ยี่สิบ ปีผ่านไปก็ยังมีใช้อยู่
ก็พรีคลินิกก็ถือเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของบริษัทนะที่ได้ทำผลงานที่เป็นอาคารที่พิเศษที่ไม่ค่อย จะมีอาคารรูปแบบนี้เท่าไหร่ในเมืองไทยนะฮะและพอมาดูอีกครั้งหนึ่งก็เห็นมีการใช้งานมีการดูแลให้อาคารยัง ดูดีอยู่นะฮะก็รู้สึกว่า ยินดีมากที่เราได้ทำผลงานดีๆให้โรงพยาบาลครับ
คือผมก็ทำงานในศิริราชมาอยู่หลายปีนะก็คือศิริราชนี่ก็ทำมาสามอาคารอยู่ตั้งแต่อาคารร้อยปี แล้วก็มาในส่วนของอาคารปรีคลินิกหลังนี้ แล้วก็อาคารดาวมินก็ชีวิตก็จะอยู่กับกับศิริราชก็รู้สึกภูมิใจนะฮะที่ที่ได้มาเห็นอาคารที่ที่เราได้เป็นคนสร้าง ก็อยากให้ให้พวกเรานะฮะสร้างสรรค์ผลงานให้มีคุณภาพให้รู้สึกว่ามีความภูมิใจกับ การทำงาน
เพราะความร่วมมือร่วมใจของทุกๆฝ่าย ทั้งทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ผู้บริหารโรงพยาบาล ตลอดจนทีมงานเวสคอนทุกฝ่ายทำให้โครงการนี้ประสบผลสำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดี
ตอนนั้นเนี่ยในฐานะวิศวกรโครงการนะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวอาคารที่เราเองก็ ไม่เคยก่อสร้างนะครับแล้วก็การออกแบบของอาคารมีความหลากหลายในตัว ทุกประเภทความเป็นเอกลักษณ์ของตัวอาคารหลังนี้ไม่เหมือนโครงการอื่นหลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเจอการก่อสร้างหรือการออกแบบด้วยลักษณะการก่อสร้างแบบนี้ ทีมวิศวกรของเวสคอนเองที่ทำการก่อสร้าง ก็ไม่ได้มีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อนเช่นกันนะครับไม่มีโอกาสที่เราจะได้เจอ transfer beam ในโครงการอื่นไม่มีโอกาสที่เราจะได้เจอ diaphragm wall ในโครงการอื่นๆหลังจากนั้นไม่มีโอกาสที่เราจะได้สร้างหอประชุมขนาดใหญ่หลายๆห้องในตัวอาคารหรือกระทั่งการเจอกับวัสดุอย่าง Metal Deck เราก็แทบจะไม่มีโอกาสได้เจอในช่วงการก่อสร้างหลังๆมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราบอกว่าอาคารมีความยากในการก่อสร้างแท้จริงแล้วมันคือขั้นตอนที่มันมากขึ้นเท่านั้นเองไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ ถ้าเตรียมการดีไม่มีอะไรยากสำหรับวิศวกร
แม้วันนี้อาคารจะแล้วเสร็จและใช้งานมาแล้วกว่า สิบ ปี หากแต่ความภูมิใจของทางเวสคอนยังคงเต็มเปี่ยม เพราะถือเป็นความสำเร็จบนมาตรฐานสูงสุดของการก่อสร้างที่เวสคอนยึดถือเสมอมา